วันนี้นะคะพบกับข่าวเด่นข่าวร้อนนะคะ ข่าวนอกสนามค่ะ เริ่มด้วยข่าวที่น่าแสดงความยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ขอยินดีกับแทมมี่ อับราฮัมกองหน้าชาวอังกฤษ ของโรมาสโมสรจากเซเรียอาอิตาลีด้วยนะคะ เพราะเขานะคะได้ลูกน้อยของเขานะคะคลอดออกมาอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แทมมี่ อับราฮัมนะคะ ออกมาโพสต์รูปลูกคนแรกลงอินสตาแกรมของเขานะคะ พร้อมเผยชื่อของหนูน้อยว่าอมารี อับราฮัมค่ะ โดยที่เหล่าแฟนบอลนะคะ รวมถึงเพื่อนๆร่วมงานของเขานะคะ ก็พากันมาแสดงความยินดีนะคะ กับ นักเตะรายนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปาโล ดิบาล่า ริก คาราดอร์นะคะ และโรเลนโซ เปเลสกรีนีนะคะ งั้นเราขอมาพูดถึงนะคะ ประวัติโดยย่อของแทมมี่ อับราฮัมของเราซะหน่อยค่ะ แทมมี่ อับราฮัมนะคะ เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้แก่โรมาในเซเรียอาและทีมชาติอังกฤษนะคะ อับราฮัมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มาจากทีมเยาวชนของเชลซี เขาเลื่อน ตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทีมชุดใหญ่ในปี 2016 นะคะ ก่อนที่จะถูกปล่อย ยืมตัวมานะคะ อยู่กับบริสตอลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพนะคะ ช่วงนั้นนะคะได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยนะ รวมถึงผู้เล่นเยาวชนยอดเยี่ยมด้วย และดาวซัลโวอีกด้วยนะคะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของบริสตอลนะคะ ที่สามารถคว้าถึง 3 รางวัลในฤดูกาล ต่อมาค่ะเขาถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งนะคะ ให้กับสวอนซีซิตี้นะคะ จบฤดูกาลด้วยการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ต่อมาปี 2018 เขาถูก ปล่อยยืมตัวอีกครั้งนะคะ กับแอสตันวิลล่า และเป็นผู้เล่นคนแรก นับตั้งแต่ปี 1970 ที่ยิงถึง 25 ประตูในการเล่น 1 ฤดูกาลกับวิลล่าค่ะ อับราฮัมเนี่ยเคยเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะคะ ตอนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี 2017 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่โปแลนด์ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2017 นะคะ เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็เห็นรูปลูกเขาแล้วก็น่ารักเอามากๆค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกด้วยกันนะคะ ในส่วนข่าวถัดมานะคะ เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ ไม่ชอบเนาะการถูกเหยียดนะคะ หรือว่าเรียกง่ายก็คือบูลลี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งริมขอบสนามฟุตบอลนะคะ ในนัดของ ทอตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ที่บุกไปเสมอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดนะคะ ก็มีการแชร์ภาพของแฟนบอลสิงห์บลูนะคะ รายหนึ่งที่ชื่อโทมัสเบอร์เซลเนี่ย เขาได้แสดงสัญลักษณ์เหยียดผิวนะคะ กับนักเตะชื่อว่าซนอึงมินนะคะ ระหว่างที่กำลังเตะมุมอยู่ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพนะคะ ว่าเขาทำอย่างนั้นจริง แล้วก็ยอมจำนนกับหลักฐานด้วย ศาลแขวงของลอนดอนก็เลยมีการสั่งแบนฟุตบอลรายนี้นะคะ ห้ามเข้าชมเกมในสนามเป็นเวลา 3 ปี พร้อมปรับเงินไปที่ 726 ปอนด์ หรือประมาณ 30,000 บาท โดยคัสซูมซานะคะ อัยการกลางของอาวุโสเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการเหยียดผิวในเกมการแข่งขันฟุตบอล และจะต้องการกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นหรือสัมผัสกับพฤติกรรมแบบนี้ ให้ช่วยกันแจ้งความเพื่อจัดการนะคะกับกลุ่มนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่มนั่งที่มาดูบอลนะคะ ไม่ให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนนะคะก็อยากได้รับความเสมอภาคเท่ากัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ การมาเชียร์ฟุตบอล ไม่ว่าจะในขอบสนามเองนะคะ ในพื้นที่ของอาจจะเป็นทีมเหย้าหรือทีมเยือนต่างๆนะคะ ก็ไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันทำให้ เสียความรู้สึกแล้วนะคะ ยังทำให้แบบ สำหรับการมองอาจจะบอกว่าเสียสมาธิในการเล่น เพราะการที่กำลังเงียบๆแล้วมีการตะโกนออกไปให้แบบ นักบอลได้ยิน มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วนะคะ ยิ่งยุคสมัยนี้นะคะ การบูลลี่เรื่องเพศ ผิว หน้าตา หรือความชอบก็ไม่ควรทำทั้งนั้นนะคะ มันจะเป็นตราบาปในชีวิตเลย วันนี้ก็มี2ข่าวเด็ดมาพูดถึงนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ